หนังสือคำเปลี่ยนคิด บทที่ 2 เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส Whether you think you can or think you can't, you're right. ไม่ว่าคุณจะคิดว่าตัวเองทำได้ หรือคิดว่าทำไม่ได้ คุณก็ถูกทั้งคู่ Henry Ford ผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ด มอเตอร์ คำพูดของพ่อแม่ เจ้านาย เพื่อนฝูง ครู คู่สมรส ลูก หรือใครกันที่มีอิทธิพลของชีวิตเรามากที่สุด คำตอบก็คือ ตัวเราเอง ทฤษฎีต่างๆ ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดฝั่งตะวันออกหรือตะวันตกของโลกก็แล้วแต่ ล้วนบอกเป็นทางเดียวกัน ตรงกับกฎแห่งการดึงดูด The Law of Attraction ว่าการคิดกับตัวเองดี ก็จะดึงดูดเอาสิ่งดีๆ เข้ามา คิดในเชิงบวก ก็จะได้สิ่งที่บวก คิดดีกับตัวเอง สิ่งดีๆ ก็จะเกิดกับตัวเอง และถ้าทำตรงกันข้าม ก็จะเกิดสิ่งตรงกันข้ามตัวเอง ทั้งหมดนี้มีการพิสูจน์เป็นประจักษ์มาแล้ว ถ้าเราฝึกตัวเองให้คิดแต่สิ่งดี พูดในด้านบวกอยู่เสมอ สิ่งดีๆ เหล่านี้จะเกิดกับตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนอกจากจะเป็นเพียงกำลังใจที่ดี มันยังจะส่งผลให้เกิดขึ้นจริง ๆ อีกด้วย แล้วเราจะมีความสุขกับชีวิต หลายคนบอกว่าการชื่นชมตนเองเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ในความเป็นจริง การบอกกับตัวเองว่า นายแน่มาก วันนี้คุณดูดีจังเลย เป็นต้น เป็นการคิดบวกกับตัวเองอย่างหนึ่ง ซึ่งจะช่วยสร้างโลกอันสดใส น่าอยู่ และเป็นปัจจัยหนึ่งสู่ความสำเร็จอีกด้วย ลองคิดกลับกัน ถ้าเรามัวแต่คิดว่า เราหน้าตาไม่ดีเลย ทำไมบุคลิกเราสู้คนอื่นไม่ได้ ทำไมพูดติดอ่าง แล้วเราจะเกิดความมั่นใจในตัวเองได้อย่างไรกัน เมื่อขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วใครจะมั่นใจในตัวเรา ผลก็คือ โอกาสที่จะสำเร็จย่อมต่ำลง คนที่บอกกับตัวเองว่า นายทำไม่ได้หรอกตั้งแต่แรก จะไม่มีเรี่ยวแรง ไม่มีกำลังใจลงมือพยายามทำอะไรให้ประสบความสำเร็จ ผลก็คือทำไม่ได้ แล้วก็จะเป็นการยืนยันกับตัวเองว่า เห็นไหมล่ะ บอกแต่แรกแล้วว่าทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ ต่อไปอย่าทำอะไรเกินตัวอย่างนี้อีก คนที่บอกตัวเองว่าทำได้ ก็จะเกิดพลังที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้ แม้จะไม่สำเร็จแต่แรก ก็ยังพยายามจนสำเร็จ